ท่าลับฝึกเดินกระตุ้นลงน้ำหนักขาข้างอ่อนแรง สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้ ReBRAIN เราก็จะมาสอนท่าฝึกเดิน1ท่าเพื่อที่จะได้กระตุ้นให้คนไข้เนี่ยลงน้ำหนักขาข้างอ่อนแรงให้เยอะยิ่งขึ้นเพื่อคนไข้บางคนนะครับไม่ชอบฝึกอยู่กับที่ชอบฝึกในการเดินเราก็จะสอนให้เดินท่านี้แหละคนไข้จะได้ฝึกหรือว่าได้ทบทวนการลงน้ำหนักขาข้างอ่อนแรงบ่อยๆกล้ามเนื้อที่ใช้ในการเหยียดยืนยืดตัวก็จะได้ทำงานเยอะขึ้นในขาข้างอ่อนแรงจะเป็นท่าไหนไปดูกันเลยครับสำหรับท่าที่จะแนะนำนะครับใช้สำหรับคนไข้ที่ลงน้ำหนักขาข้างอ่อนแรงน้อยนะครับหรือว่าไม่ค่อยยอมลงน้ำหนักลำดับการเดินเนี่ยเราจะสอนในชั่วโมงของการฝึกเดินให้คนไข้เดินเอาขาข้างแข็งแรงนำลำดับการเดินจะเป็นแบบนี้ครับไม้เท้าไปก่อนตามด้วยขาข้างแข็งแรงนำแล้วก็ตามด้วยขาข้างอ่อนแรงตามไปเท่ากันสลับแบบนี้ต่อไปไม้เท้าไปก่อนขาข้างแข็งแรงนำขาข้างอ่อนแรงเดินตาม ผมขอเพิ่มเติมรายละเอียดนิดนึงนะครับสำหรับการเคลื่อนไหวที่ต้องเกิดขึ้นในจังหวะการเดินลำดับก่อนที่จะขาข้างแข็งแรงไปเนี่ยจำเป็นมากๆเลยที่คนไข้ต้องเคลื่อนย้ายตัวหรือถ่ายน้ำหนักไปยืนบนขาข้างอ่อนแรงก่อนสิ่งที่เราจะเห็นคือเราต้องเห็นว่าช่วงสะโพกมีการถ่ายน้ำหนักหรือเคลื่อนไปหาข้างอ่อนแรงก่อนที่จะก้าวขาข้างแข็งแรงถ้าเราเห็นแบบนี้ถือว่าถูกต้องแต่คนไข้บางท่านนะครับที่เขาลงน้ำหนักไม่เก่งหรือไม่ค่อยลงน้ำหนักลงน้ำหนักไม่เป็นคนไข้จะไม่เคลื่อนสะโพกเขาจะใช้การกดไม้เท้าหนักแล้วก็ก้าวขาข้างแข็งแรงไปอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นถ้าฝึกท่านี้ต้องดูจังหวะนี้ให้ดีนะครับแล้วก็ต้องทำให้ถูกต้องด้วยนะก่อนไปรับชมเนื้อหาถัดไปไปรู้จักกับทีม ReBRAIN กายภาพบำบัดกันก่อนนะครับ สำหรับผมและทีม ReBRAIN กายภาพบำบัดพวกเราเป็นทีมนักกายภาพที่มีความชำนาญในการฟื้นฟูคนไข้โรคหลอดเลือดสมองมีบริการไปฟื้นฟูถึงที่บ้านเลยนะครับ ปัจจุบันให้บริการในพื้นที่กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการ นอกจากนี้ครับ ReBRAIN เรายังมีศูนย์ฟื้นฟู Golden Time ตั้งอยู่ที่เมืองทองธานีมีทีมสหวิชาชีพนักกายภาพบำบัดนักกิจกรรมบำบัดนักจิตวิทยาคุณหมอฝังเข็มรวมไปถึงทีมแพทย์พยาบาลที่อยู่ตลอด 24 ชั่วโมง พี่ๆสามารถมาค้างคืนและทำกายภาพบำบัดกับ ReBRAIN ทุกวันที่ศูนย์ฟื้นฟู Golden Time ได้เลยนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับใครที่กำลังมองหาคลินิกกายภาพศูนย์ฟื้นฟูดูแลหรือนักกายภาพบำบัดที่บ้านยังไงฝากแนะนำทีม ReBRAIN ให้หน่อยนะครับ ต้องบอกว่าลำดับการเดินที่แนะนำอันนี้คือท่าฝึกนะครับไม่ใช่ท่าเดินมาตรฐานนะเราจะใช้เฉพาะชั่วโมงของการฝึกหรือชั่วโมงที่มีนักกายภาพบำบัดมีคนดูแลมีญาติอยู่ข้างๆการกระตุ้นการลงน้ำหนักจะทำให้กล้ามเนื้อในการเหยียดตัวเหยียดเข่าเหยียดสะโพกแข็งแรงขึ้นมีแรงมากขึ้นแต่ถ้าคนไข้ยังแรงไม่ดีก็ต้องบอกว่ามีความเสี่ยงที่จะเซที่จะล้มสูงเพราะฉะนั้นท่าเดินนี้นะครับใช้สำหรับชั่วโมงการฝึกไม่ใช้สำหรับชีวิตประจำวันที่พาคนไข้เข้าห้องน้ำพาไปกินข้าวต้องระมัดระวังให้ดีถ้าคนไข้คนไหนที่ลงน้ำหนักน้อยหรือชอบเดินเอาขาอ่อนแรงไปก่อนลองเปลี่ยนท่าเดินในชั่วโมงการฝึกเลยครับยังไงนะครับฝากพี่ๆที่กำลังฝึกลงน้ำหนักกันอยู่ลองเอาท่านี้ไปฝึกนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งท่ากระตุ้นการลงน้ำหนักไม่เบื่อไม่จำเจกับการยืนอยู่กับที่เราสามารถฝึกในการเดินไปไหนต่อไหนได้เหมือนกันแต่อย่าลืมนะระวังความเสี่ยงที่จะล้มหาคนประกบข้างๆก่อนในช่วงแรกสำหรับวันนี้ReBRAIN ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปวิดีโอของ ReBRAIN ถ้าพี่ๆมีคำถามสามารถไปถามได้ในรายการคุยกับหมอโจ้ในเพจ Facebook Live ReBRAIN กายภาพบำบัดนะคะ เราจะมีไลฟ์กันแบบนี้ทุกๆวันพุธตอน 11:30 นค่ะสำหรับคลิปวิดีโอความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ สามารถติดตามได้ที่ช่อง YouTube ReBRAIN กายภาพบำบัด เราจะลงคลิปทุกๆวันเสาร์ตอน 10 โมงเช้า ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามและกดส่งต่อให้เพื่อนๆกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ReBRAIN ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ